การดูแลลูกปลาก็เป็นความจำเป็นที่สุดนะครับ การเพาะปลาเป็นเรื่องง่ายนะครับ แต่การดูแลให้ลูกปลารอดเป็นเรื่องยากนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ให้ทำความเข้าใจให้ดีนะครับ แล้วปลาของท่านจะรอดสูงมากนะครับ ปลาของท่านจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็โตไวนะครับ ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยอง ช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่ทุกท่านนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับการดูแลลูกปลากัดหลังฟักนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้สอนวิธีการเตรียมสถานที่ไปแล้วนะครับ สอนวิธีการเพาะปลากัดไปแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับพูดคุยเกี่ยวกับการดูแลลูกปลากัดนะครับ หลัง ฟักนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ การดูแลลูกปลากัดหลังฟักนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะต้องมีรายละเอียด แล้วก็สาระสำคัญอยู่หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแยกหัวข้อสองหัวข้อหลักๆนะครับ1นะฮะการดูแลเรื่องระบบน้ำนะครับ2การดูแลเรื่องระบบอาหารนะครับ เมื่อเราให้อาหารเยอะจนกระทั่งลูกปลาของเรากินไม่หมดนะครับ น้ำก็จะมีการส่งกลิ่นเหม็นนะครับ ในส่วนนี้นะครับให้เพื่อนๆมือใหม่ดูดนะฮะขี้ปลาหรือตะกอนใต้ บ่อเพาะนั้นๆออกนะครับ โดยใช้หลอดดูดหรือสลิงดูดก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเติมน้ำเบาๆนะฮะให้ค่อยๆเติมน้ำลงไปนะครับ โดยระดับน้ำที่ผมแนะนำนะฮะอยู่ในช่วงประมาณ 4 ถึง 8 นิ้วนะครับ ระดับน้ำให้อยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็จะช่วยปัญหานะครับ น้ำเน่าเสียได้นะครับทำให้ปลาของท่านมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับเอาละครับในลำดับต่อมานะครับ ในส่วนของอาหารนะครับ อาหารของลูกปลาหลังฟักนะครับ หรืออาหาร ที่ลูกปลาฟักเป็นตัวแล้วนะครับ ผมก็เคยอธิบายไว้หลาย ๆ คลิปนะครับ ว่ามีวิธีการให้แต่ละชนิดแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ก็จะ มาทบทวนความรู้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อาหารที่นิยมให้ลูกปลาหลังฟักนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 4 อย่างด้วยกันนะครับ เอาที่นิยมนะฮะเอาที่นิยมแล้วก็คนส่วนใหญ่นิยมใช้ อันดับแรกหนีไม่พ้นไรแดงนะครับ ไรแดงเป็นอาหารที่ดีเป็นอันดับหนึ่งนะฮะของสัตว์น้ำจืด นะครับ เรียกว่าทุกชนิดเลยก็ว่าได้ ในนั้นก็รวมถึงปลากัดด้วยนะครับ ไรแดงนะครับ เราควรให้ลูกปลานะครับ ตั้งแต่ ลูกปลาเริ่มฟักก็ให้ได้นะครับ เพราะว่าไรแดงนะครับ พ่อปลาสามารถกินได้ แล้วลูกปลาแรกเกิดจะกินไรแดงตัวโตเต็มวัยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรให้ไรแดงก่อนที่ลูกปลาจะพร้อมกินนะครับ นั่นก็คือเมื่อลูกปลาเริ่มว่ายออกว่ายนะครับ ออกว่ายที่ตัวลำตัวขนานกับโลกคือว่ายอย่างเงี้ยก็เริ่มให้ได้แล้วนะครับ เพราะว่า ลูกปลาจะกินลูกของลูกไรแดงอีกทีหนึ่งนะครับ โดยตามธรรมชาติไรแดงจะเกิดลูกทุกๆ 11 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้สำคัญนะฮะเราควรให้ ไรแดงก่อนที่ลูกปลาจะแข็งแรงนะครับ เพื่อให้เตรียมตัวและเตรียมพร้อมนะฮะในการกินอาหารตรงนี้ได้ ในลำดับต่อมานะฮะอาหารลำดับต่อมาที่นิยมใช้กันมาเป็นอันดับ 2 เท่าที่ผมสำรวจมานะฮะนั่นก็คืออาร์ทิเมียนะครับ อาร์ทิเมียคืออะไรอาร์ทิเมียก็คือไรชนิดหนึ่งนะครับ เป็นไรน้ำเค็ม นิยมเอาไข่อาร์ทิเมียมาเป่านะครับ ซึ่งก็ใช้ทดแทนไรแดงได้นะครับ แต่วิธีการทำอาร์ทิเมียจะยุ่งยากกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการเตรียมการ เป่าอาร์ทิเมียนะครับ การตักมาใช้เนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยาก แต่ก็สามารถใช้มาเป็นอาหารสำหรับ ลูกปลาแรกเกิดได้นะครับ เรานะครับสามารถให้อาร์ทิเมียได้นะครับ นับจากลูกปลามีอายุเกิน 2 วันไปแล้วนะครับ หรือเรียกง่าย ๆ ว่าลูกปลาเริ่มออกหากินแล้วนะครับ เราถึงให้อาร์ทิเมียนะฮะ ต่างจากไรแดงนะครับไรแดงต้องให้ก่อน 1 วันนะฮะให้ก่อน 1 วันก่อนลูกปลาจะหากินนะครับ แต่อาร์ทิเมียให้ณวันที่ลูกปลาออกหากินได้เลยนะครับ เอาแล้วนะครับ ต่อไปที่ นิยมใช้แล้วก็ เป็นสิ่งที่ทำกันง่ายๆนั่นก็คือพารามีเซียมนะฮะ ซึ่งเจ้าพารามีเซียมคืออะไรพารามีเซียมคือโปรโตซัวชนิดหนึ่งนะครับ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเมื่อมีการย่อยสลายของพืชต่างๆนะครับ อาหารของโปรโตซัวนั้นๆ หรืออาหารของพารามีเซียมก็คือแบคทีเรียนะครับ การเน่าของแบคทีเรีย โดยวิธีการทำพารามีเซียมก็เช่นกันผมทำไว้ในช่องนะครับ เพื่อนๆก็สามารถค้นหาได้ เจ้าพารามีเซียมมีขนาดเล็กนะครับ จนสายตาคนเราไม่สามารถมองเห็นเจ้าพารามีเซียมได้นะครับ โดยนะครับเจ้าพารามีเซียมเราสามารถให้นะครับ นับจากลูกปลามีอายุเกิน 2 วันไปแล้วนะครับ ต่อมานะลำดับที่ 4 นั่นก็คือไข่แดงต้มสุกและอาหารผงนะครับ ทั้ง2อย่างนี้นะครับเป็นอาหารที่เรียกว่าเป็นอาหารไม่มีชีวิตนะครับ ก็เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มหัดทำจะเตรียมหาไรแดงไม่ได้ เพราะว่าการใช้ไข่แดงต้มสุกแล้วก็อาหารผงบดละเอียด มันเป็นสิ่งที่ทำง่ายสุดแล้วครับ เพียงแต่ข้อเสียร้ายแรงมากนะครับ เมื่อให้ปริมาณที่เยอะเกิน น้ำจะเน่าเสียง่ายนะครับ แล้วก็ปลาเปอร์เซ็นต์ในการรอดน้อยนะครับ เพราะว่าปลาลูกปลาบางตัวจะไม่ค่อยกินพวกนี้นะครับ ก็จะตายไปพูดกันง่าย ๆนะครับ แต่ทีนี้ ถ้าเราหาพวกไรแดงไม่ได้ หรือไม่อยากลงทุนในการซื้ออาร์ทิเมียนะครับ แล้วก็ขี้เกียจทำพารามีเซียม ไข่แดงต้มสุกก็เป็นอะไรที่ทดแทน ของอาหารได้ ไข่แดงต้มสุกนะครับ หรืออาหารบดละเอียดชนิดผงต่างๆนะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อจากไหนมาก็แล้วแต่นะครับ เราควรให้นะครับ นับจากที่ปลาของเราออกว่ายและหาอาหารแล้วอย่างน้อย 2-3 วันนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไข่แดงต้มสุกเมื่อปลากินไม่หมดน้ำจะเน่าเสียนะครับ เพราะนั้นเราต้องให้นับจากที่ปลาเริ่มหิวนะครับ ลูกปลาจะหิวเมื่อผ่านไปแล้ว 2 วันนะครับ หรือลักษณะของลูกปลาว่ายขนานกับโลกนะครับว่ายขนานกับโลกคือว่ายปกติจะว่ายอย่างนี้นะครับ ไม่หัวทิ่มไม่ถลดขึ้นถลดลงอย่างนั้นนะฮะถ้ามีลักษณะแบบนั้นอยู่คือปลายังไม่ต้องการอาหารนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ลูกปลาว่ายเป็นขนานกับโลกว่ายตรงๆอย่างนี้นะครับ ก็ แปลว่าต้องการ อาหารแล้วนะครับ ซึ่งไข่แดงต้มสุก กับอาหารผงบดละเอียด ก็เป็นอะไรที่ง่ายง่ายที่สุดแล้วนะครับ เราก็เอามาให้นะ2 วันถึง3วันนะครับ ก็เอาเริ่มมาให้ลูกปลา ส่วนวิธีการให้ไข่แดงต้มสุกนะครับ ก็เอาปริมาณน้อยนะครับ ไม่ต้องให้เยอะให้น้อยๆจะให้บ่อยๆนะครับ เพื่อป้องกันน้ำเน่าเสีย อย่างเช่นปลา1ข้อนะครับ ก็อาจจะบดมาให้สักประมาณปลายไม้ขีดนะฮะสำหรับไข่แดงต้มสุกแล้วก็มาละลายน้ำแล้วก็ใส่ช้อนแล้วก็ไปวางตามจุดต่างๆ ที่ลูกปลาขึ้นมาลอยตรงนะครับ ตรงนั้น เอาละครับก็เป็นการพูดคุยแนะนำวิธีการจัดการน้ำแล้วก็การดูแลอาหารสำหรับลูกปลาแรกเกิดนะครับ ซึ่งรายละเอียดลึกๆนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ลึกให้มากกว่านี้นะครับ ก็ทักไปในเพจได้นะครับ หรือคอมเมนต์ถามผมมาในกระทู้นี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับสำหรับวิธีการดูแลลูกปลานะครับ การดูแลลูกปลาก็เป็นความจำเป็นที่สุดนะครับ การเพาะปลาเป็นเรื่องง่ายนะครับ แต่การดูแลให้ลูกปลารอดเป็นเรื่องยากนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ให้ทำความเข้าใจให้ดีนะครับ แล้วปลาของท่านจะรอดสูงมากนะครับ ปลาของท่านจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็โตไวนะครับ เอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำพูดคุยกันเพียงเท่านี้ฮะเหมือนเดิมฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย